เด็กเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญของการพัฒนา เนื่องจากวัยเด็กปฐมวัย เป็นช่วงเวลาที่มีการเจริญเติบโต ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจสังคม และสติปัญญา การส่งเสริมให้เด็กได้โอกาสอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี เอื้อต่อการพัฒนา กับผมนายสุพจน์ สวัสดิ์พุทธานายกเทศมนตรีตำบลอิสาณ ได้มีแนวคิดให้เด็กได้เข้าถึงบริการทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ผมได้เล็งเห็นว่าการพัฒนาคนต้องพัฒนาตั้งแต่วัยเด็ก จึงทำให้ผมจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขึ้น เพื่อพัฒนาเด็กให้มีการเรียนรู้ด้านกีฬา ให้เด็กรู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักอภัย ตามสโลแกน Sport Heart หัวใจนักกีฬา และให้เข้าบริบทกับจังหวัดบุรีรัมย์เมืองแห่งกีฬา
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสาณ บริหารจัดการตามมาตรฐานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โดยแบ่งตามมาตรฐานดังนี้ ด้านการบริหารจัดการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสาณ ทั้งสองศูนย์มีการจัดบริบทการเรียนการสอนที่เหมือนกัน แตกต่างกันที่ขนาดของพื้นที่ โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสานหนึ่ง มีพื้นที่สองไร่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสานสอง มีพื้นที่สามไร่ สามงาน สามสิบตารางวา ในแต่ละศูนย์ประกอบไปด้วย อาคารอนุบาล อาคารปฐมวัย อาคารอเนกประสงค์ สนามกีฬา สนามเด็กเล่น และสระว่ายน้ำ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสาณ หนึ่ง และ สอง รับเด็กเตรียมอนุบาล สอง ขวบ สี่ ห้องเรียน จำนวนเด็ก หกสิบ คน รับเด็กระดับอนุบาล สาม ขวบถึง ห้า ขวบ หก ห้องเรียน จำนวนเด็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ คน รวมทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ คน ได้รับการบริการส่งเสริมงบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและเทศบาลตำบลอิสาณ มีคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความร่วมมือในการวางแผนพัฒนาการศึกษาเป็นอย่างดี ด้านบุคลากร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสาณ บริหารงานโดย นายสุพจน์ สวัสดิ์พุทธา นายกเทศมนตรีตำบลอิสาณ นายประภาสคงเทียมศรี ผู้อำนวยการกองการศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสานหนึ่ง มีจำนวนครู สิบสาม คน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสานสอง มีจำนวนครู สิบเอ็ด คน มีอัตราส่วนครูผู้ดูแลเด็กเหมาะสมเพียงพอต่อจำนวนเด็ก บุคลากรของศูนย์ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้มีความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ในวิชาชีพ เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานด้านอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย มีจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคารได้อย่างเหมาะสม ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะอนามัย และส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็ก ทางเข้า มีจุดคัดกรองป้องกันโรคติดต่อ พร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาดมือ ทางเท้า มีตัวพยัญชนะไทยและอังกฤษ ตัวเลขไทยและตัวเลขอาหรับิกมีรูปปั้นสัตว์พร้อมคำศัพท์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มุมเรียนรู้สัตว์น้ำ เพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในโรงเรียน สร้างอากาศบริสุทธิ์ กระตุ้นให้เด็กอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สร้างกำแพงด้วยรั้วต้นไม้ พร้อมติดตั้งตาข่ายกันสัตว์ เพื่อป้องกันสัตว์ที่เป็นอันตรายต่อเด็กห้องน้ำเด็กมีสุขภัณฑ์ที่ใช้สำหรับเด็กโดยเฉพาะ แยกชายหญิง ภายในห้องน้ำมีสื่อการเรียนรู้ มีอ่างล้างมือ และที่แปรงฟันสำหรับเด็ก มีการหุ้มเสาหรือมุมด้วยฟองน้ำ เพื่อลดอันตรายที่จะเกิดกับเด็ก มียามรักษาความปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน มีการติดกล้องวงจรปิดรอบบริเวณศูนย์และในห้องเรียน ตู้น้ำดื่มเป็นตู้ที่ได้รับมาตรฐานถูกสุขลักษณะ สะอาดและปลอดภัย โดยมีการเปลี่ยนไส้กรองน้ำอย่างเป็นประจำ ด้านโภชนาการอาหาร การได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ครบทั้งห้าหมู่ และเพียงพอต่อความต้องการ จะช่วยให้ร่างกายเด็กเจริญเติบโตได้เต็มศักยภาพ โดยทางศูนย์จัดให้มีนักโภชนาการดูแลเรื่องอาหารอย่างใกล้ชิด การทำความสะอาดและฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันโรคติดต่อ เพื่อช่วยชะลอการแพร่กระจายของเชื้อโรคในสถานการณ์เชื้อโควิด สิบเก้า ระบาด ด้านวิชาการและกิจกรรมตามหลักสูตร มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเน้นการเล่นกีฬาเพื่อให้เข้ากับบริบทของจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีเป้าหมายว่าเป็นเมืองแห่งกีฬา การเรียนแบบมอนเตสซอรี่ ให้เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง รู้จักคิดแก้ปัญหาด้วยตนเอง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างอิสระ โดยมีครูเป็นผู้ให้คำปรึกษา คอยสนับสนุนและกระตุ้นให้เด็กคิดแก้ปัญหาด้วยตนเอง การเรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียง สอนให้เด็กรู้จักการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ผลผลิตที่ได้นำมาขายให้กับชุมชน เป็นการส่งเสริมให้เด็กรู้จักการประหยัดอดออม ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น กิจกรรมโรงเรียนสีเขียว สอนให้รู้จักการประหยัดน้ำ ประหยัดพลังงาน ใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สอนคัดแยกขยะถูกต้อง ฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบ มีวินัยและรักษาความสะอาด สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้องเรียนรู้เลโก้ เสริมสร้างจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มทักษะการคิดและแก้ไขปัญหา พัฒนาการด้านอารมณ์และสมาธิ อยู่กับกิจกรรมต่างๆที่ทำ วิทยากรภายนอก มีปราชญ์ชาวบ้านผู้มีความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้มาถ่ายทอดวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของไทย การเรียนพละศึกษา มีครูผู้จบการศึกษาด้านพละศึกษาและมีประสบการณ์ การว่ายน้ำ โดยการสอนจะเริ่มตั้งแต่การสร้างความคุ้นเคย สอนให้เด็กไม่กลัวที่จะลงน้ำ จนถึงการสอนทักษะการว่ายน้ำ การช่วยเหลือผู้จมน้ำ เพื่อป้องกันการจมน้ำของเด็ก และยังมีการเรียนการสอนด้วยกีฬาอื่นๆอีก เช่น กีฬาฟุตบอล บาสเกตบอล กรีฑา มวยไทย ฮูลาฮูป เป็นต้น ในทุกปีจะมีการจัดแข่งขันกีฬาสีภายใน เป็นการแข่งขันระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาล ภายในสังกัดเทศบาลตำบลอิสาณ การเรียนลูกเสือสำรอง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเด็กในวัยลูกเสือสำรอง ทั้งในทางร่างกาย สติปัญญา จิตใจ และศีลธรรม โดยถือว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของแผนการฝึกอบรมที่ต่อเนื่องกันกับเด็กในวัยต่างๆ ที่อยู่ในขบวนการลูกเสือ ด้านการมีส่วนร่วมและส่งเสริมสนับสนุน ได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานจากครอบครัว ชุมชน สถาบันศาสนา องค์กรรัฐ และเอกชน เช่น การจัดกิจกรรมทางศาสนา นิมนต์พระมาเป็นวิทยากร อบรมคุณธรรม จริยธรรม ในวันสำคัญทางพุทธศาสนา การจัดประชุมผู้ปกครอง การจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ อธิบดีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสาณ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด มอบอุปกรณ์เพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็ก ด้านส่งเสริมเครือข่ายของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลอิสาณและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสาณ ร่วมมือจากสถานบริการสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกหัวช้าง และบ้านหนองโพรง ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสุขภาพอย่างเป็นประจำ อบรมและให้ความรู้เรื่องสุขอนามัยแก่เด็ก ผู้ปกครอง และคณะครู เพื่อเป็นไปตามมาตรฐาน มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยาง ได้รับการประเมินมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ อยู่ในระดับดีมาก รางวัลสำนักงานสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Office ระดับดี รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้านการศึกษา โครงการศูนย์ต้นแบบส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราได้รับรางวัลจนทำให้มีผู้สนใจขอเข้ามาศึกษาดูงานอย่างมากมาย แต่รางวัลที่ได้รับนั้นทำให้เราภูมิใจได้ระดับหนึ่ง แต่การที่ได้เห็นเด็กเจริญเติบโตสมส่วนสมวัยมีหัวใจเป็นนักกีฬายิ่งทำให้เราภูมิใจมากยิ่งขึ้น